สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับจอร์จี้ วันนี้เราจะมาสอนทำประตู อัตโนมัตินะทุกคน ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคทุกคน แล้วก็จะมาหาพื้นที่ก่อนมันมืดเกินไปหรือเปล่าวะ เพิ่มแสงไปหนึ่งคนเพิ่มแสงอ่ะ คิดได้แล้วน่าจะได้แล้ว สามทุกคน1 2 3 1 2 3ก็นักจือแป๊บเดียว ตรงนี้ก็ทำเป็น เหมือนตรงเนี้ยอะไรทำอย่างนี้ทุกคน ไม่ แค่ทำนิดๆหน่อยๆก็ได้จะได้นะทุกคน นี่แล้วก็ทำตรงนี้นะทุกคน ทำตามผมได้นะเทคนิควิธีง่ายๆที่ผมไปเจอใน YouTube มาแล้วแหละจะมาสอน ทุกคนนะโอเคได้ประมาณนี้แล้วก็ จัดไปไฟกระพริบทุกคน โอเคน่าจะได้แล้ว นี่ทุกคน ให้เราทำตรงนี้ด้วยนะ โอเค ถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็โปรดอย่าสนใจฟัง ไอ้เขียวกูปิดชุด โอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ไปนะครับทุกคน นี่ทุกคน ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ทุบไปตรงนี้นะ สวยตรงนี้ก็ นี่ ปิดแม่งเลย ตึงทุกคน นี่ทุกคน ฝึกไปครับทุกคน ไป ทุกคนแล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะ น่าจะได้แล้วนะทุกคน นี่ก็ถมทุกคน ถมมาทุกคน นี่ทุกคน นี่ทุกคนแล้วก็ทับไป ทับไปเลยนะ ได้แล้วตรงนี้ กระจุกแล้ว นี่น่าจะได้แล้วนะทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ย กูลืมบางสิ่งบางอย่างไป ว่าอยู่ทำไมมันไม่นั่น อะไร เกรเบส เดี๋ยว ผิด โอ้ย ผมทำผิดครับทุกคน ขอเปลี่ยนใหม่ก่อน แก้ก่อน แก้ก่อนทุกคน ผมทำไปทำไมเนี่ย ทำผิดเนี่ย ทำใหม่แล้วกัน ตรงนี้เราจะได้แล้วทุกคน นี่อย่างแรกเลย 3ทุกคน คนทำอย่างนี้นะ ทำตามผมก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะทุกคน โอเค แล้วก็ทำตรงนี้ใหม่ โอเค ผมลืมกะระยะผิดนะทุกคน ก็ จอร์จี้คิดผิด ไปนะ แล้วก็จอร์จี้ก็ขอสอนทุกคน ไม่น่าเลย กูไม่น่าเลย น่าจะเอาไอ้นี้ก่อนเสีย นี่ทุกคน เราได้แล้ว เราได้แล้วหนึ่งที่นะ ไป ทุบไปทุบไปทุบไป ทุกคนทำอย่างนี้นะ โอเคจอร์จี้จะสอนทุกคนอย่างแคปชาน เพราะว่าผมก็ทำไม่ค่อยเก่งแต่ก็จะพยายามทำให้ทุกคนนะ โอเค 1 2 3ได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็ ดีทุกคน กลไกง่ายๆนะทุกคนใครคุณน่าจะทำได้นะ จอร์จี้เป็น EP แรกของจอร์จี้ที่ได้ลงคลิป ต่อไปนี้ผมจะมีตัวละครชื่อจอร์จี้ใหม่ โอเคได้ละ โอเคทุกคนเราก็สามารถ น่าจะได้แล้วนะแล้วก็เอาไอ้สิ่งนี้ก่อน เป็นที่เหยียบปุ่มนะอัตโนมัติ เอ๊ะ กูลืมอะไรไปรู้ ปล่าเนี่ย ผมทำผิดเหรอหรืออะไรอะ ต้องวางห่างกันเลยเหรอไม่น่าใช่ ผมก็ทำถูกนะทำไมมันดูผิดวะ เดี๋ยว ถ้าเรา ทำตรงนี้เป็นตรงนี้ทีนึง อ๋ออย่างนี้เอง น่าจะได้แล้วมั้ง คนก็ผมก็ทำมั่วๆนะ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าถ้ามีโอกาสผมจะไป หาข้อมูลมาใหม่นะถ้าผิดพลาดครั้งใหญ่นะ มันไม่ได้เหรอหรือมันอะไรวะ ผมทำไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า มันก็ไม่ได้อะ ผมก็ทำดีที่สุดแล้วทำไมมันไม่นั้น จอร์จี้รู้สึกผิดพลาดแล้วอ่ะ จอร์จี้ผิดพลาดไว้นะทุกคนผมรู้สึกแย่ บอกนะว่าจอร์จี้ผิดพลาดอะ ไม่ ไม่ทุกคนแย่ชะมัดเลยอ่ะ ก็ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าทำยังไง ผมทำผิดพลาดครั้งใหญ่เลยจอร์จี้ขอโทษ เดี๋ยวจอร์จี้ไปหาข้อมูลมาใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย